หลังจากที่ใช้เวลาออกแบบเป็นเวลานานครับ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนอะไรแล้วครับหัวหน้า
ตอนนี้ก็อยู่กับตอนการผลิตแล้วตอนนี้
ผลิต
อันนี้ก็ใช้เวลานานมากกว่าตู้รถแห่เพราะว่ามันมีฟังก์ชันหลายอย่างเพราะว่าตู้นี้บางคนก็ไปเคลื่อนย้ายใช่ไหมล่ะเคลื่อนย้ายก็มีหูจุ่งหูจับเพิ่มเข้ามาแล้วก็ด้วยความถี่ที่เราต้องการมีการทำงานยากมากขึ้นจุดตรงนี้จะเป็น
ครับ
ซี เอ็น ซี ตัดทั้งหมด
แล้วความพิเศษของตัวนี้ครับตรงไหนบ้างที่อัปเกรดจากตู้รถแห่เข้ามา
มันก็อัปเกรดหลายอย่างไม่ว่าเป็นทรงเอียงดอกเนี่ยตู้รถแห่ตู้รถแห่เนี่ยมันจะเอียงดอกเยอะกว่านี้เพราะว่าต้องการลูกกระเดื่องที่แข็งแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กอันเนี้ยเราก็ลดความเอียงอีกเพื่อต้องการเอาเบ็ดมือมาช่วยสำหรับตัวเนี้ยแล้วก็ความพิเศษอะไรอีกพวกน็อตเห็นไหมเนี่ยพวกน็อตพวกอะไรเนี่ยอันนี้เราเจาะ
ครับ ครับ อ๋อก็จะเป็น
เจาะให้ทั้งหมดจะฝังปุ๊กให้ทั้งหมดตัวเนี้ย
จะเป็นน็อตแล้วจะไม่ได้ยิงใส่ไม้โดยตรงจะเป็น
ใช่จะเป็นปุ๊กทั้งหมดว่าเป็นดอกแล้วก็ฝังปุ๊กทั้งหมดตัวเนี้ยแล้วก็ความพิเศษตัวนี้ก็เลยการดามไม้เยอะมากไม่ว่าเป็นเห็นไหมฝั่งนี้ฝั่งนี้
ครับ ครับ
ดามตัวเลยเพื่อต้องการไม่ให้ตู้มันสั่น
ครับ
เนี่ยตู้เนี้ยข้อดีเวลาเปิดเนี่ยตู้วิ่งมาข้างหน้านะถ้าตู้วิ่งข้างหน้าถือว่าเสียงไปข้างหน้าดีสำหรับตู้ใบเนี้ยแล้วก็ด้านหน้าถึงแม้จะเป็นสองดอกอย่างนี้ใช่ไหมล่ะสองดอกอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็แบ่งห้องแบ่งห้องให้มันไปเรียบร้อยเพื่อไม่ให้ลำโพงมันชนกันเองเฟดกันเองตรงเนี้ยเราก็กั้นห้องด้วย
กั้นมาด้วยตั้งแต่ข้างบนเลย
อืมใช่ ใช่กั้นข้างบนยันข้างล่างเลยแต่ตรงนี้เราเปิดเพื่อให้ความถี่มารวมกันแล้วก็ได้เบสลูกใหญ่ออกไปจากตรงนี้สำหรับเสียงเนี่ยพวกรูนี่เราเจาะไว้เนี่ยเพื่อให้เสียงเนี่ยมันเป็นก้อนเดียวกันถ้าเรากั้นไว้กั้นไว้เนี่ย
ครับ ครับ
เสียงจะเป็นคนละก้อนคนละเสียงออกไปอาจไม่บางคำถี่ไม่ดีก็ได้เราก็เลยทำการเจาะทะลุออกไปเลยสำหรับตัวเนี้ยแล้วก็ข้างหน้าเรายังมีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
อืม โลกับตัน
ลูกกัปตันอเวนเจอร์ครับผมครับได้สไตล์การออกแบบมาจากตรงนั้นไม่ว่าเป็นตรงนี้เห็นไหมที่เราใส่ไว้เนี่ยก็เป็นที่ดึงเนี่ยหรือที่บังโล่อย่างนี้ก็ได้ได้ทั้งสองงานสำหรับตรงเนี้ยตัวนี้ก็มาจากตัวเก่าของเราที่เราออกแบบสมัยตั้งแต่ไอ้หน้าขาวงูนตั้งแต่สมัยสิบปีข้างหลังเรามาใส่ตรงนี้เพื่อลดอาการเสียงดอกเห็นไหมแต่ละตัวบอกได้ตอนแรกเราก็ต่ออันนี้ลดไปข้างหน้าดอกเสียงก็ไม่โดนใจเท่าไหร่ได้ยินเสียงดอกอยู่ต่อนี้ถือว่า
ครับ อื ม
ได้พลังดอกมาเพิ่มได้พลังเสียงมาเพิ่มลูกเบสใหญ่ขึ้นแล้วก็มีความแน่นเพิ่มมาอีกนะสำหรับตรงเนี้ย
อันนี้เป็นแบบเดิมใช่ไหมครับ
แบบเดิมของรถแห่นี่แบบเดิมรถแห่ มันก็สไตล์รถแห่ก็ออกสไตล์ดุดันเห็นไหมรถแห่ก็จะมีตัวขันล่างขันอะไรด้วยแต่ตัวเนี้ยเราพัฒนามาจากใบของรถแห่เห็นไหมใบรถแห่เนี่ยเห็นไหมมันต้องได้ขันข้างล่างด้วยไหมขันตรงนี้ด้วยขันข้างด้วยแต่อันเนี้ยข้างล่างเรายึดยึดได้หมดเลยแล้วก็อันบนอันเดียวก็พอแล้วก็ตัวเนี้ยความพิเศษคือเลยความใหญ่เห็นไหมคือตู้เวทีเนี่ยมันพื้นที่ไม่ต้องห่วงไม่มีจำกัดเราก็สามารถทำใหญ่ให้เต็มที่เลยตู้นี้ก็สูงนู่นแปดสิบห้าเซนลึกเก้าสิบเซนถือว่าเป็นตัวที่สูงและใหญ่มาก
ครับ เปิดเปิด ทำใหญ่ได้
แล้วก็พร้อมด้วยไม้อัดหนึ่งใบเนี่ยไม้อัดถึงสามแผ่นหนึ่งใบเนี่ยร้อยโลนิดๆเลยนะเนี่ยหนักมากไม่ตู้เปล่าอย่างเดียวเป็นร้อยโลหนักมากจัดเต็มมากสำหรับตู้ใบเนี่ยด้านข้างเรามีหูจับที่เป็นโลโก้เอกซาวมาด้วยเป็นตัวใหม่ของเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านนี้เราก็ใช้น็อตขันทั้งหมด
โอ้โห พร้อมดอกพร้อมพร้อมดอก ตู้เปล่าโอ้โห ครับ
เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้มันแข็งแรงมากขึ้นสำหรับตัวเนี้ย ไม่ว่าเป็นไม้ตัวที่เซรามิคอนเราก็
ครับ
ปิดรูนไว้เพื่อให้แรงดันของลมมันออกมาข้างหลังด้วยตัวนี้ก็ถือว่าช่วยเยอะทางด้านเสียงเหมือนกันถ้าเราใส่เพลงเดียวเนี่ยพวกเสียงพวกอะไรก็เล็ดลอดออกมาทำให้ความถี่บางความถี่มันหายไปมีผลหมดนะ
แล้วก็จะปิดทึบแบบนี้แล้วก็เจาะแค่สายผ่านได้
ใช่ใช่ใช่แค่นั้นเองไม่ต้องมีอะไรมากมาย
แล้วเรื่องขอบเรื่องตะแกรงนะครับจะดีไซน์เป็นแบบไหน
ตัวนี้เราก็ดีไซน์เป็นพิเศษทุกอย่างเห็นไหมตรงที่บอลตรงเนี้ย
ครับ
มันก็เป็นโลโก้ของเราวอลเข้าไปตะแกรงอะไรคนสงสัยว่าจะใส่ตะแกรงไงตะแกรงเราจะพับออกมาข้างนอกขันน็อตเราก็ขันข้างๆนี้ตะแกรงตะแกรงก็เป็นตะแกรงปั๊มทั้งหมดความพิเศษตัวนี้ก็คือการขอบเหล็ก
อ๋อ ครับ
ขอบเหล็กก็จะเป็นเหล็กพับทั้งหมดจะไม่ใช่เป็นเหล็กอย่างนี้นะทีเนี้ยแต่ตัวนี้เป็นพับมาพับปุ๊บอันนี้ก็จะเต็มเหล็กอันนี้อันนี้ก็จะโผล่มาข้างหลังอีกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของตู้
ครับ
เข้าไปอีกแล้วเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีก
เพิ่มความหนักอีก
เพิ่มความหนักอีกก็ต้องยอมรับว่าถ้าตู้มัน world class
ครับ
มันก็ต้องราคาแพงตามต้นทุนที่เราผลิต
ครับ
เฉพาะไม้อัดหนึ่งใบก็ตกไป สามพัน บาทแล้วเห็นไหมล่ะไม่ว่าเป็นขอบเหล็กตะแกรงอีกตะแกรงก็เหล็กหนาเป็นพิเศษถ้าตะแกรงตู้ทั่วไปได้อยู่มาหนึ่งมิลสองมิลแต่ตัวเนี้ยจะเอา
ครับ
หนึ่งจุดห้า มิลมาเข้าเพื่อไม่ให้ตะแกรงมันสั่นทางด้านดอกหลายคนสงสัยว่าเราจะใช้ดอกอะไรดอกลำโพงเราก็ใช้ตัวไอบ้าสลับของระเบียบปีนี้ก็เป็นตัวหกนิ้วเหมือนกันแล้วก็แม่เหล็กทำมาใหม่เพื่อฟังก์ชันระเบียบโดยเฉพาะเลย
ครับ ตัวนี้ที่ผมเห็นแบบเด่นชัดเลยครับตัวนี้มันจะมีการซ้อร่องลงไปครับ
โอ้เพื่อทำการล็อกดอกลำโพง
ล็อก
ใช่ไม่ไม่ลำโพงมันเลื่อนไปเลื่อนมาเวลาเราใส่ปุ๊บเราก็ลงตามล็อกนี่ได้เลยลำโพงจะไม่เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาเลยคือมันต้องตั้งโฟกัสให้ตรงอ่ะถ้าเราตั้งโฟกัสตรงนี้ไม่ตรงอ่ะอาจมีปัญหาเลื่อนลำโพงขอบแตกได้เพราะว่าลำโพงมันไปชนขอบไม้เนี่ยตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ให้ความสำคัญมาตรงเนี้ย
ล็อกดอก ครับ แล้วก็คำนวณมาแล้วก็ใช้เครื่อง ซี ซี กัดไว้
ใช่ใช่ก็กัดได้เพียแค่มิลสองมิลประมาณนี้เผื่อไว้เป็นเยอะเผื่อลูกค้าใส่ลำโพงรุ่นอื่นอย่างเงี้ยแต่หลักรุ่นเนี้ยเราจะขายพร้อมดอกตัวนี้เลยเพราะว่าเราทำ
ครับ
preset มาด้วยกันคือเอาง่ายๆคือทำมาด้วยกัน
ครับ จูนก็ใช้ดอกนี้ใส่
ใช่ใช่ใช่แต่ละตู้แต่ละปริมาตรไม่เหมือนกัน
ครับ
พอดอกตัวนี้ได้ความถี่เนี้ยบางความถี่ที่เรามีเราก็ใช้ตู้เป็นตัวปั้นความถี่ช่วยแต่ประมาณนั้นสำหรับการออกแบบตู้
อืม แต่ถ้าให้ดีก็คือตู้ตัวนี้ก็พร้อมดอกไอ้บ้าบอยหก
ใช่ใช่บ้าใบหกแล้วก็จะมีตู้เดียวมีอีกตู้เดียวตู้เดียวเราทำจะใช้สิบเอ็ดนิ้วก็ได้สิบแปดนิ้วก็ได้เหมือนกันตู้เดียวไม้หนึ่งรุ่นอ้ย่างวันนี้เหมือนกันใครได้สิบแปดนิ้วก็ใส่สิบแปดนิ้วได้เราจะมีไม้ตัวหนึ่งมาใส่อย่างนี้ไว้
ครับ โอ อ๋อเป็น ทู in วัน
เป็น two in one ในใบเดียวเราต้องการให้ลูกค้าซื้ออนาคตไปเลยงบน้อยก็ซื้ออนาคตไปเลยมีงบอีกก็เอาไม้ออกแล้วก็ใส่สิบเอ็ดนิ้วได้เลยจะประมาณนั้น
อืม ครับ ถือว่าเป็นตู้อีกหนึ่งรุ่นที่อยากนำเสนอครับเป็นตัวตัวท็อปเลยใช่ไหมครับตอนนี้เป็นตัวท็อปเดี๋ยวรออีกสักแป๊บนึงครับตอนนี้กำลังคำนวณอยู่เพราะว่าไม้ก็เยอะ
ตัวท็อปตัวท็อปของเรา งานก็เยอะ
ขายพร้อมดอก
ใช่แล้วก็ทั้งผิกเหล็กพับทั้งตะแกรงปั๊มอีก
ครับ
ทั้งโลโก้อีกก็ถือว่าใช้ราคาที่แพงพอสมควร
น่าจะสักสามสี่ห้าพันครับ